The Brand Bag พามาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นถนนคนเดินที่เชียงใหม่ใช่ปะ
ใช่
ช้างคาน
เออช้างม้อย
ไม่ใช่ หีบใครคิดว่าไม่สำคัญ
ตูบอันนั้นตูบ
หีบไม่ใช่เหรอ หีบเบาๆเท่านั้นทำให้ฉันสั่นไปทั้งตัวไม่ใช่เหรอ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เดิมที่เคยมานะคะ เดาออกแน่ๆเลยว่าวันนี้นะคะ The Brand Bag พามาทำอะไร เราจะมาเรียนหนังสืออีกแล้ว โอ้แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีแน่เลย ตอนนี้เราลงเครื่องมาเราเข้าโรงแรมกันก่อนเลยปะเราเข้าโรงแรมกันก่อนนะคะ ทีนี้เราอยู่ที่ไหนกันดี
อยู่ที่เนี่ยนะครับ
ที่ไหนคะ
แม่น้ำบางปะกง
นี่เราอยู่ชัยนาทเหรอ ไม่ใช่ มีภาษาจีนก็บ่งบอกอยู่ว่าเราอยู่ที่ประเทศจีนนะคะอยู่ประเทศจีนนะคะ
นะครับไชน่ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะคะ
ติดใจมาก
เดี๋ยวเรามาดูว่าภารกิจวันนี้ The Brand Bag จะมาทำอะไรกันเนาะ
ใช่
ตามติดพาเที่ยวอีกแล้ว เมื่อตอนแรกเราพาไปเที่ยวฝรั่งเศสใช่ป่ะ
เออ
เออแล้ว
อันนี้มาเที่ยวจีนบ้าง
ใช่ แต่ว่า
จีนแผ่นดินใหญ่
ใช่ แต่ว่าในคอนเทนต์ของเราคือการเที่ยวของครูเจี๊ยบครูพิชนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์เนม
ใช่
อ่ะ
ถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องนะ
ใช่ งั้นเดี๋ยว
ไปดูว่ามันเกี่ยวข้องยังไง
ติดตามกันว่ายังไง โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเช็คอินเข้าโรงแรมกันนะคะ
ใช่
Very good 啊，very good 啊，来，这个是甲甲。
ไม่ปลอมพี่
หลังจากที่เรียนดูเสื้อผ้าแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรามา test กับกับราวนี้นะคะ ว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมนะคะ ตอนนี้
อันนี้ปลอมอันนี้ปลอม
อันนี้ก็จะมีทั้ง Dior แล้วก็หลุยไม่ใช่กุชชี่สิ นี่กำลัง test กันอยู่นะ แต่จริงๆอยากซื้อทุกตัวเลยอะ คือที่ครูตัดสินใจมาเรียนเรื่องเสื้อผ้านะ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวด้วยว่าอยากจะช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อ มันก็จะมี
ครับย่าง
ปิ้งจ้ะ
ผมมีรุ่นนี้ด้วย
พี่ว่าดูยากมากถ้าต้องส่องกล้องที่ The Brand Bag พามาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นถนนคนเดินที่เชียงใหม่ใช่ปะ
ใช่
ช้างคาน
เออช้างม้อย
ไม่ใช่ อันนี้ที่หางโจวนะ เนี่ยจะเป็นถนนคนเดินก็จะมีแบบร้านอาหารนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้กำลังช็อปย่างอยู่นะคะ คือของของเยอะมาก คือปัญหาของที่นี่นะ คือตอนนี้เราไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่คือเอามาแบบล้านกว่าบาทก็หมดไปแล้วอะ
ไม่มีเงิน ใช่ หมดตังค์แล้วก็ได้แต่เชยชมเนาะ
มันจะทำยังไงอะ ได้แต่ชมเชยอะ
ได้ชมเชย อันนี้ก็
เออ
ได้แต่ชมเชยนะคะ
ชมชวยหัวเคยอะ
เดี๋ยวก็ไปติดตามกันที่ The Brand Bag นะ ว่าแบบมีอะไรดีๆ เดี๋ยวพามาดู พามาดู นี่ ชอบใช่ไหมเนี่ย ลูกลูกลูกค้า The Brand Bag เราอย่างเงี้ย
โหชอบจังเลยอะ
ครูอยากไปยกใน The Brand Bag มากเลยอ่ะ
อยากไปยกในไลฟ์จังเลยอะ
เออ อยากไปยกในไลฟ์จังเลย
เดี๋ยวไลฟ์ที่นี่เลยดีกว่าวะจะได้ไม่ต้องนั่น
เออ จริงจริงจริง
ถ้าใคร F แล้วก็เดี๋ยวเดินทางมารับเอง
<laughs> เอางี้ดีกว่าค่าส่ง ค่าส่งเท่าไหร่ ค่าส่งคิดค่าเครื่องบินแล้วกันสองหมื่นนะคะ F ได้เลย F ได้เลยอยาก F อะไร
ถูกมากถูกจริง
F ได้เลย ถูกจริงถูกจริง หีบใครคิดว่าไม่สำคัญ
ถูกอันนั้นถูก
หีบไม่ใช่เหรอ หีบเบาๆเท่านั้นทำให้ฉันสั่นไปทั้งตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปทั้งหัวไอ้นั่น
อันนี้คือหีบนะคะ ใบใหญ่สุดไม่เคยเห็นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นบ้านเกิดของแจ็คหม่า
ใช่
คือเราจะมาอัปเดตแบรนด์เนมนะคะว่า เอ่อวงการแบรนด์เนมบ้านเราราคาเป็นยังไง แล้วก็มาดูต่างประเทศบ้าง มาดูที่ประเทศจีนว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง ว่าแบบว่า เออ มีอะไรฮิตนะคะ แต่แต่ถ้าที่คุณสังเกตนะ multicolor ที่นี่ไม่ฮิต
เนาะ
ไม่ฮิต แต่เขาฮิตอะไรรู้ไหมกุชชี่ บ้านเราฮิตอะไรโกยาร์ดเนาะ
เอายาร์ด
แต่ของเขาไม่มีโกยาร์ดนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยมี แต่ที่นี่ก็คือกุชชี่เยอะ แต่ multicolor น่าจะเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของจีนเหรอ เขาไม่ค่อยใช้กัน พี่ไม่ค่อยเห็นเลย
ถูกถูก
แล้วก็ถูกเนาะ
ที่นี่ถูกเดี๋ยวจะเอาไปฝากลูกเพจ
เราไว้เจอกันที่ The Brand Bag นะคะ เดี๋ยวไปดูติดตาม